ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพ หมัวเทียนจี บทที่ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ทูปหนาวล้ำลึก หลิ่วหมิงยืนนิ่งอยู่กับที่และตะโกนเสียงดังอีกสองสามครั้ง เมื่อเห็นว่าในมิติลึกลับนั้น นอกจากหมอกสีเทาอึมครึมที่ลอยอวน และมองเห็นได้ทั่วทุกที่แล้ว ก็ไม่มีการตอบสนองอื่นใด หลิ่วหมิงจึงทำได้เพียงส่ายศีรษะอย่างจนใจ ครู่ต่อมาประตูห้องลับก็ถูกผลักเปิดออกจากด้านใน เงาร่างในชุดสีเขียวพุ่งวาบออกมาจากประตู เชียนรูผิงที่กำลังรออยู่ไม่ไกล เมื่อเห็นหลิ่วหมิงพลันปรากฏตัวขึ้นกระทันหัน ในระยะใกล้แค่เอื้อม และกำลังมองดูตัวเองด้วยสีหน้าเหมือนจะยิ้มแต่ไม่ยิ้ม ก็ตกตะลึงเล็กน้อยในตอนแรก จากนั้นจึงเอ่ยขึ้นด้วยความดีใจพี่พี่หมิง ท่านทะลวงคอขวดสำเร็จแล้ว เมื่อเห็นท่าทางแข็งแรงเปี่ยมพลังของหลิ่วหมิง แน่นอนว่าเชียนรูผิงย่อมคาดเดาได้เจ็ดแปดส่วน ช่วงเวลานี้ลำบากเจ้าแล้วจริงสิ ตอนนี้การบำเพ็ญเพียรของเจ้าได้บรรลุถึงระดับของเหลวขั้นสมบูรณ์แล้ว สามารถลองทะลวงขึ้นสู่ระดับผลึกได้แล้ว ตอนนี้ข้าจะออกไปข้างนอกก่อน รอให้กลับมาแล้วค่อยคุยกันอีกครั้ง หลิ่วหมิงคล้ายกับนึกถึงเรื่องใดขึ้นมาได้อย่างกระทันหัน จึงเอ่ยขึ้นพร้อมกับเลิกคิ้วข้างหนึ่ง เมื่อเชียนรูผิงได้ยินคำพูดนั้น พลันเม้มปากและไม่ได้เอ่ยอันใด หลิ่วหมิงมองดูท่าทางรู้ความของเฉียนรูผิงแล้ว ก็ยิ้มเล็กน้อย จากนั้นจึงเดินไปด้านนอกถ้ำ หลังจากผ่านไปหนึ่งมื้อ หลิ่วหมิงก็มาถึงถนนหลินไห่ในเขตตะวันออก หลิ่วหมิงมองดูอาคารต้นไม้ยักษ์สีน้ำเงินที่อยู่เบื้องหน้า ซึ่งคลาคร่ำไปด้วยผู้บำเพ็ญเซียนหลากหลายเผ่า ดวงตาของหลิ่วหมิงเป็นประกาย และสาวเท้าเข้าไปข้างใน นับตั้งแต่ห้างการค้าไม้คราม เริ่มขายโอสถควบแน่นและโอสถรวมวิญญาณ การค้าก็เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างยิ่ง หลิ่วหมิงเคยผ่านมาเห็นหลายครั้งแล้ว ดังนั้นจึงคุ้นเคยกับภาพเหตุการณ์ตรงหน้าเป็นอย่างดี หลังจากแสดงป้ายไม้ครามแล้ว หลิ่วหมิงก็เดินเข้าไปในห้องส่วนตัวบนชั้นสอง ด้วยท่าทางคุ้นเคย จากคำพูดของนายท่านรองห้างการค้าไม้คราม ลานซีน่าจะมาถึงในไม่ช้านี้ หลิ่วหมิงจึงนั่งลงที่โต๊ะแปดเหลี่ยมในห้อง และหลับตาพักผ่อน ไม่นานหลังจากนั้น ประตูไม้ก็ส่งเสียงเอียดอาร์ต หลานซีเดินเข้ามาในห้อง ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า สหายนักพรตหลิ่ว หลังจากได้รับข้อความของท่าน ข้าก็รีบมาทันที เมื่อหลานซีเห็นหลิ่วหมิงนั่งอยู่ที่โต๊ะแล้ว จึงยิ้มอย่างอ่อนหวานออกมา เทพธิดาหลานมีน้ำใจแล้ว อันที่จริงข้ามาที่นี่ เพราะมีเรื่องหนึ่งใคร่สอบถาม หลิ่วหมิงลืมตา แล้วเอ่ยขึ้น สหายท่านมีเรื่องใดไม่กระจ่าง ก็กล่าวออกมาได้เลย ขอเพียงเป็นเรื่องที่ผู้น้องล่วงรู้ ย่อมต้องบอกความจริงท่านอย่างแน่นอน หลังจากนั่งลงตรงข้ามกับหลิ่วหมิงแล้ว ลานซีก็เอ่ยถามด้วยสีหน้าสงสัย ในเมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าก็ขอกล่าวตามตรง ไม่รู้ว่าเทพธิดาหลานพอรู้หรือไม่ว่า ในแผ่นดินหมานฮวงนี้ มีวิธีการใดที่สามารถช่วยให้บรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์ได้ หลิ่วหมิงสอบถามด้วยแววตาเป็นประกาย หรือสหายนักพรตหลิ่วได้ฝึกฝนจนบรรลุถึงระดับแก่นแท้ขั้นสมบูรณ์อย่างรวดเร็วแล้ว เมื่อหลานซีได้ยินเช่นนี้ ก็มีสีหน้าตกตะลึงอย่างใหญ่หลวง และเอ่ยขึ้นอย่างไม่อยากเชื่อ หลิ่วหมิงเอามือลูบคางและพยักหน้าอย่างเงียบงัน สีหน้าของหลานซีแปรเปลี่ยนไป หลังจากนั้นครู่หนึ่ง ก็เอ่ยตอบด้วยรอยยิ้มฝืดเฟือน พี่หลิ่ว ข้าเองเพียงมีการบำเพ็ญเพียรในระดับแก่นแท้ขั้นต้นเท่านั้น เกรงว่าเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนดวงจิตให้กลายเป็นกายธรรมนั้น คงไม่ล่วงรู้ไปมากกว่าท่าน ทว่าผู้อาวุโสในเผ่าอาจมีเคล็ดลับบางอย่าง ข้าคงต้องไปสอบถามเป็นการส่วนตัวก่อน นอกจากนี้ข้าจะสั่งการลงไป เพื่อดูว่าห้างการค้าไม้ครามที่มีอยู่ทั่วหมานฮวงนั้น มีสิ่งที่สหายนักพรตหลิ่วต้องการหรือไม่ เช่นนั้นก็ขอขอบคุณที่รบกวนเป็นธุระให้แล้ว จะว่าไปแล้ว การบรรลุสู่ระดับดาราพยากรณ์นั้น จำเป็นต้องอาศัยโชควาสนาอย่างมาก ยิ่งเป็นเรื่องการทะลวงขึ้นสู่ระดับดาราพยากรณ์นั้น สามารถพบพานได้แต่ไม่อาจร้องขอ อันที่จริงข้าก็รีบร้อนมากไปสักหน่อย เมื่อหลิ่วหมิงเห็นเช่นนี้ ก็กล่าวด้วยสีหน้าพึงพอใจ เอาอย่างนี้เถิด พี่หลิ่วมาที่นี่อีกครั้งในอีกครึ่งเดือน ถึงเวลานั้นไม่ว่าจะได้รับข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือไม่ ข้าจะมีคำตอบให้สหายท่าน นอกจากนี้ ผู้น้องยังมีอีกเรื่องที่อยากบอกท่าน คิดว่าหลังจากได้ยินแล้ว ท่านต้องสนใจมากอย่างแน่นอน หลังจากขบคิดอยู่ครู่หนึ่ง หลานซีก็ตอบตกลงแล้วเปลี่ยนเรื่องสนทนาโอ้ เป็นเรื่องใดหรือ หลิ่วหมิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย พูดไปแล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญ เช้าวันนี้สายลับในเผ่าได้รายงานกลับมาว่า พบร่องรอยของเผ่าเขียวพิสุทธิ์แล้ว เดิมทีข้าคิดหาโอกาสไปแจ้งข่าวให้ท่านทราบด้วยตนเองที่ถ้ำพำนัก คิดไม่ถึงว่าพี่หลิ่วจะมาเยือนเสียก่อน หลานซีกล่าวด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย คำพูดนี้จริงหรือ เทพธิดาหลานได้ช่วยเหลือข้าอย่างมากจริงๆ เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ พลันรู้สึกยินดี หลานซีสะบัดแขนเสื้อ แผนที่หนังสัตว์แผ่นหนึ่งปรากฏขึ้นบนโต๊ะไม้ตรงหน้า มีเครื่องหมายหนาแน่นอยู่บนแผนที่ หลิ่วหมิงกวาดสายตามองไป จึงพบว่าที่แท้คือแผนที่ในละแวกเมืองลั่ว หลานซีไม่ได้อธิบายอันใดมากนัก เพียงชี้นิ้วไปที่จุดสีน้ำเงินจุดหนึ่ง ในเครื่องหมายเหล่านั้น และกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง พื้นที่ตรงนี้เรียกว่าเทือกเขาคุกดำ เท่าที่ข้ารู้ เผ่าเขียวพิสุทธิ์อาศัยอยู่อย่างสันโดษในหุบเขาลึกแห่งนี้ อยู่ห่างจากเมืองลั่วไปเพียงเดือนเศษเท่านั้น หากเป็นเช่นนี้ละก็ ตอนนี้ข้าควรไปเยี่ยมสักคราหรือไม่ แน่นอนว่าหลิ่วหมิงไม่กังวลว่าสิ่งที่หลานซีกล่าวมานั้นเป็นเท็จ จึงกล่าวโดยไม่ลังเลเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น ฮ่าฮ่า พี่หลิ่วใจร้อนจริงๆ จะว่าไปแล้ว เผ่าเขียวพิสุทธิ์มักกีดกันเผ่าอื่นเสมอมา หากท่านดึงดันไปเพียงลำพัง ถึงเวลานั้นไม่เพียงแต่จะไม่ได้สิ่งใดกลับมา บางทีอาจถูกคนเผ่านี้ลงมือโจมตีอีกด้วย จะว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ท่านประมุขเผ่ามีเรื่องมอบหมายให้ข้าเดินทางไปเผ่าเขียวพิสุทธิ์ ทว่าจำเป็นต้องรอไปอีกครึ่งเดือน เมื่อถึงเวลานั้น พวกเราก็เดินทางไปด้วยกันเป็นอย่างไร หลังจากขบคิดอยู่ครู่หนึ่ง หลานสี่จึงกล่าวเช่นนี้ออกมา เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้ ก็ถอดถอนใจออกมา แต่หลังจากนั้นครู่หนึ่งก็พยักหน้า ไม่มีปัญหา เมื่อถึงเวลานั้น ก็ขอรบกวนสหายนักพรตหลานแล้ว ข้ายังมีบางเรื่องที่ต้องจัดการ ขออำลาไปก่อน ครึ่งเดือนให้หลังค่อยพบกันใหม่ หลังจากหลิ่วหมิงออกจากห้างการค้าไม้ครามแล้ว ก็ไม่ได้กลับไปที่ถ้ำพำนักในสวนโลกาน้อยทันที แต่กลับเดินไปบนถนนหลินไห่ และเริ่มเดินดูร้านค้าน้อยใหญ่ต่างๆของที่นี่ ในช่วงเวลาเกือบครึ่งเดือนต่อมา หลิ่วหมิงตื่นแต่เช้าตรู่และพักผ่อนตอนพระอาทิตย์ตกดิน และเดินทางไปตามถนนหนทางและตรอกซอกซอยต่างๆในเมืองลั่ว ค้นหาไปทั่วตลาดมืดต่างๆ และเข้าร่วมการประชุมแลกเปลี่ยนข่าวสาร ผ่านช่องทางต่างๆ ซึ่งความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ด้วยราคาที่จ่ายออกไปก้อนใหญ่ ในที่สุดหลิ่วหมิงก็ได้รับทราบข่าวของสมบัติวิเศษชนิดหนึ่ง ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพในการทะลวงขึ้นสู่ระดับดาราพยากรณ์ สิ่งนี้เรียกว่าธูปหนาวล้ำลึก อันที่จริง มันเป็นเครื่องหอมที่ควบแน่นอยู่ในไขสันหลัง ของสัตว์ปีศาจวานหอมเย็น เครื่องหอมชนิดนี้ช่วยลดผลกระทบของจิตมารต่อตนเอง ขณะอย่างรู้ฟ้าดินได้อย่างมาก คุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของมัน แน่นอนว่าย่อมชัดเจนอยู่ในตัวของมันเองแล้ว วานหอมเย็นอาศัยอยู่ในทะเลลึก และมีจำนวนน้อยมากอย่างยิ่ง สัตว์ปีศาจนี้ยังมีพลังเวทโดยกำเนิดอีกด้วย สามารถเปลี่ยนร่างตัวเอง ให้กลายเป็นวัตถุเกือบโปร่งใสในน้ำทะเลได้อย่างง่ายดาย และไร้กลิ่นอายโดยสิ้นเชิง จึงยากยิ่งที่จะค้นหาร่องรอยของมันได้ ทว่าสัตว์ปีศาจนี้มีเงื่อนไขที่เข้มงวดอย่างยิ่ง สำหรับถิ่นที่อยู่อาศัย การค้นหาสถานที่ที่เหมาะสม ในการอยู่อาศัยจึงไม่ง่ายดาย โดยทั่วไปแล้ว นอกจากสามารถคาดการณ์ถึงอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตได้ล่วงหน้าแล้ว ยังสามารถใช้พลังเวทจากไปอย่างเงียบเชียบได้อีกด้วย ผู้บำเพ็ญเซียนทั่วไปไม่ต้องพูดถึงการไปจับกุมมัน เพียงสามารถได้เห็นสิ่งนี้ด้วยตาของตนเอง ก็นับเป็นโชคลาภอันยิ่งใหญ่แล้ว หลังจากทราบข้อมูลนี้แล้ว หลิ่วหมิงยังไม่พร้อมไปค้นหาที่อยู่ของวานหอมเย็นด้วยตนเอง หลิ่วหมิงไม่ต้องการใช้เวลาไปกับเรื่องการค้นหาวานหอมเย็นมากเกินไป ครึ่งวันต่อมาที่ชายขอบทางด้านเหนือของสวนโลกาน้อย หลิ่วหมิงยืนอยู่บนลานกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง ทางฝั่งตะวันออกของลานกว้างนั้น มีหอสูงสองชั้นหลังหนึ่ง ด้านหน้าประตูหอ มีเสาศิลาหยกขาว สูงสิบกว่าจ้างต้นหนึ่งตั้งอยู่ บนเสาเขียนอักษรโบราณตัวใหญ่ไว้สามตัวว่าหอประมูล ที่เรียกกันว่าหอประมูลนั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงสถานที่ที่เหล่าผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ของสวนโลกาน้อยจัดตั้งขึ้นมา โดยสามารถแจ้งภารกิจบางอย่าง หรือเสาะหาวัตถุวิญญาณบางอย่างได้ที่นี่ แน่นอนว่าผู้แจ้งย่อมต้องจ่ายรางวัลตอบแทนด้วย ค่อนข้างมีรูปแบบคล้ายกับธงลึกลับของนิกายยอดบริสุทธิ์ หลังจากอยู่ที่นี่มาหลายปี แม้หลิ่วหมิงไม่ค่อยออกไปข้างนอกมากนัก แต่ก็มีเหล่าผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์หลายคน มาเยี่ยมเยียนเป็นครั้งคราว ดังนั้นในระหว่างการสนทนา หลิ่วหมิงจึงค่อยๆคุ้นเคยกับพื้นที่ต่างๆของสวนโลกาน้อย ขณะนี้ในห้องโถงชั้นหนึ่งของหอประมูล มีผู้บำเพ็ญเซียนอยู่ไม่มากนัก บุรุษวัยกลางคนในชุดคลุมสีม่วง ที่รับผิดชอบดูแลสถานที่ผู้หนึ่ง กำลังนั่งขัดสมาธิหลับตาพักผ่อนอยู่หลังโต๊ะทรุดโทรมตัวหนึ่ง หลิ่วหมิงกวาดตามองไปรอบห้องโถง ผนังหยกขนาดใหญ่ด้านหนึ่ง ตั้งอยู่ตรงกลางห้องโถงใหญ่ มีตัวอักษรหนาแน่นถี่ยิบปรากฏเรียงเป็นแถวอยู่บนผนัง เมื่อมองดูอย่างใกล้ชิด เผยให้เห็นภารกิจบางอย่างที่ประกาศออกมา หลังจากมองดูอยู่สองสามครั้ง หลิ่วหมิงก็เดินตรงไปที่หน้าโต๊ะของบุรุษวัยกลางคนในชุดคลุมสีม่วงผู้นั้น บุรุษวัยกลางคนชุดสีม่วงลืมตาขึ้นทันที คล้ายกับมองออกว่าระดับการบำเพ็ญเพียรของหลิ่วหมิงไม่ได้ต่ำต้อย จึงรีบลุกขึ้นยืนทันที ผู้อาวุโสท่านนี้ต้องการออกภารกิจใช่หรือไม่ขอรับ บุรุษวัยกลางคนชุดสีม่วงกล่าวด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม ใช่แล้ว หลิ่วหมิงพยักหน้า เมื่อเห็นว่าหลิ่วหมิงดูเหมือนไม่อยากกล่าววาจามากนัก บุรุษวัยกลางคนชุดสีม่วงจึงรีบหยิบกระดานหยกขนาดเท่าฝ่ามือชิ้นหนึ่งออกมา และกล่าวด้วยน้ำเสียงค่อนข้างนอบน้อม นี่คือป้ายประกาศภารกิจ ผู้อาวุโสเพียงต้องเขียนเนื้อหาภารกิจลงไปบนนี้ ก็ใช้ได้แล้วขอรับ หลิ่วหมิงรับกระดานหยกมาถือไว้ และเคลื่อนไหวนิ้วมือ เขียนภารกิจค้นหาวานหอมเย็นลงไปในพริบตา บุรุษวัยกลางคนชุดสีม่วงรับกระดานหยกกลับคืนมา และกวาดตามองดูเที่ยวหนึ่ง จากนั้นก็เหลือบมองหลิ่วหมิงด้วยสีหน้าค่อนข้างตกตะลึง บุรุษวัยกลางคนชุดสีม่วงไม่เอ่ยอันใดให้มากความ เพียงหยิบสิ่งของที่ดูเหมือนแท่งหยกชิ้นหนึ่งออกมา แล้วเคาะลงบนกระดานหยกเบาๆ สองสามครั้ง ประกายแสงพลันสว่างวาบขึ้น บนผนังหยกตรงกลางห้องโถง ด้านบนสุดของผนังหยกพลันปรากฏตัวอักษรเล็กๆ แถวหนึ่ง นี่คือภารกิจใหม่ ค้นหาร่องรอยของวานหอมเย็นที่โตเต็มวัย รางวัลที่มอบให้คือศิลาวิญญาณห้าล้านก้อน ผู้อาวุโสโปรดทิ้งที่อยู่ของถ้ำพำนักไว้ด้วย หากมีคนพบเบาะแส จะรีบติดต่อท่านทันทีขอรับ บุรุษวัยกลางคนชุดสีม่วงมองหลิ่วหมิง อย่างตกตะลึงอ้าปากค้าง กับการเสนอรางวัลเป็นศิลาวิญญาณห้าล้านก้อน และรู้สึกนับถือหลิ่วหมิงขึ้นมามากขึ้น หลิ่วหมิงทิ้งที่อยู่ของถ้ำพำนักเอาไว้ และออกจากหอประมูลไปอย่างรวดเร็ว สำหรับหอประมูลของสวนโลกาน้อยแห่งนี้ อันที่จริงหลิ่วหมิงก็ไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากนัก เพียงแค่ลองดูซักหน่อยเท่านั้น ชั่วขณะที่หลิ่วหมิงเพิ่งออกจากห้องโถง ที่ตำแหน่งหนึ่งในมุมห้องโถง เงาร่างหนึ่งพลันปรากฏขึ้น ที่แท้เป็นบุรุษหนุ่มชุดนักพรตสีเขียวผู้หนึ่ง นั่นก็คือเหยียนชิง ที่เคยมาเยี่ยมเยือนหลิ่วหมิงในตอนนั้น เหยียนชิงมองภารกิจที่หลิ่วหมิงประกาศไว้บนผนังหยกในห้องโถง จากนั้นก็มองไปยังทิศทางที่หลิ่วหมิงจากไป ประกายตาสั่นไหวกระพริบไม่หยุด ไม่รู้ว่ากำลังครุ่นคิดถึงเรื่องใดอยู่ ไม่นานนักหลิ่วหมิงก็กลับมายังถ้ำพำนักชั่วคราวที่เช่าไว้ห้องโถงในขณะนี้ค่อนข้างเงียบสงบ ประตูศิลาห้องลับของเฉียนหรูผิงนั้นปิดสนิท ในช่วงเวลานี้หลิ่วหมิงได้ทิ้งโอสถปราณส่วนหนึ่งที่ช่วยทะลวงคอขวดของระดับผลึกโดยเฉพาะไว้ให้นาง เชื่อว่าอีกไม่นาน นางคงเริ่มพยายามทะลวงคอขวด และพยายามฝ่าด่านเข้าสู่ระดับผลึกแล้ว ระยะเวลาครึ่งเดือนที่ตกลงไว้กับหลานซี มาถึงในพริบตา หลิ่วหมิงรีบออกจากถ้ำไปที่ห้างการค้าไม้คราม เมื่อมาถึงที่นี่ ก็มีคนเชิญหลิ่วหมิงไปที่ห้องโถงชั้นใน บนชั้นสามของห้างการค้าไม้ครามในทันใด เมื่อหลิ่วหมิงเดินเข้าไปในห้องโถงชั้นใน ก็พบว่าหลานซีนั่งรออยู่ข้างในแล้ว ทว่าข้างกายของนางยังมีบุรุษหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งที่มีใบหน้าหล่อเหลาอย่างยิ่ง สวมชุดสีแดง ผมสีแดงโลหิตเกล้าไว้เป็นทรงสูง จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ